พาไหลพิงพลอยภาวดีเริ่มเดินหมากแก้แค้นปั่นประสาทสองแม่ลูกระกาพิมพันธ์และจันแจงกุ๊กกิ๊กกชกรโดยเอาบสีดมาผูกที่รูปทั้งสองคนที่ติดอยู่หน้าบริษัท ทำให้ระกาไม่พอใจพาไหลไม่สนใจเดินกอมต่อแต่ก็ถูกจันแจงเอาคืนจนได้ เมื่อวันที่จันแจงไปเยี่ยมอาการของดารณีหมวยอันโซนาแม่ของศิวาแบงค์อาทิต่อที่บ้านแล้วไปเจอพาไหลกำลังอุ่นโจ๊กให้ดารณีอยู่ เลยแกล้งเอาถั่วป่นผสมลงไปในโจ๊กเพราะรู้ว่าดารณีแพ้ถั่วพอดารณีกินเข้าไปก็มีอาการหายใจไม่ออกศิวารู้ว่าเป็นโจ๊กที่พาไหลทำเลยโกรธมากจันแจงยิ้มสะใจ หลังจากนั้นพาไหลก็รู้ข่าวของธนาเกรศพลาว่าถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลพาไหลไปเยี่ยมดูอาการธนาใกล้ชิด ธนาแกล้งหลับเพราะไม่อยากเจอหน้าพาไหลจนนิชาดาแพรวเชอร์มาวีเข้ามาตรวจอาการธนาเลยไล่ให้พาไหลกลับไปเพราะพาไหลคือต้นเหตุที่ทำให้ธนาต้องมาเจอเรื่องร้ายแบบนี้ พาไหลเสียใจมากแต่บอกว่ายังไงก็จะมาหาธนาทุกวันจนกว่าธนาจะฟื้นธนาแอบลืมตาขึ้นมาฟังด้วยความปวดใจพาไหลกลับบ้านไปพร้อมความผิดหวัง ไปเจอกับศิวาทั้งสองคนมีปากเสียงกันพาไหลแกล้งเล่าเรื่องชีวิตเธอที่น่าสงสารแล้วบีบน้ำตาทำเอาศิวาตกใจเอามือเช็ดน้ำตาให้พาไหล พาไหลกลับยิ้มรื่นแล้วบอกว่าศิวาเป็นคนหลอกง่ายดีนะทำเอาศิวาโกรธพยายามดึงตัวพาไหลไว้พาไหลบอกให้ศิวาอยู่เฉยๆเพราะด้านหลังศิวามีงูอยู่แค่ได้ยินชื่อว่างูศิวาก็เป็นลมในอ้อมกอดของพาไหลทันที ติดตามชมเรื่องราวทั้งหมดได้ในละครรหัสริษยาทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD